หยุดดูวินาทีนี้ ถ้าคุณไม่อยากพลาดก้าวสำคัญของกองทัพไทย เมื่อสงครามยุคใหม่ไม่ได้สู้กันแค่บนดิน แต่มันคือการชิงไหวชิงพริบบนฟ้าด้วยโดรนทิ้งระเบิด และหุ่นยนต์สังหาร วันนี้กองพลทหารราบที่ 11 โชว์เหนือ พลิกโฉมการรบแบบเดิมๆ สู่กองทัพอัจฉริยะ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อวันที่ 29 มกราคม 2569 ที่ผ่านมา ณ กองพันซ่อมบำรุง กรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 11 เกิดปรากฏการณ์ครั้งสำคัญครับ เมื่อพันเอกอัครพัฒน์เทพนรงค์ผู้บังคับการกรมสนับสนุนกองพลทหารราบที่ 11 พร้อมด้วยพันโทอิทธิพงศ์กิจค้า ผู้บังคับกองพันซ่อมบำรุงแท็กทีมเปิดบ้านต้อนรับพลตรีสังกาดสร้อยคำผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ 11 งานนี้ไม่ใช่แค่การตรวจเยี่ยมธรรมดา แต่มันคือการโชว์ของที่จะทำให้ศัตรูต้องหนาว เพราะนี่คือการสาธิตโดรนทิ้งระเบิด และหุ่นยนต์ทหารทางยุทธวิธีแบบเต็มรูปแบบ สอดคล้องกับบทเรียนจากการรบยุคปัจจุบัน ที่เทคโนโลยีคือคำตอบของชัยชนะครับ ไฮไลท์ที่ทำเอาคณะผู้บังคับบัญชาต้องจับตา คือ 4 นวัตกรรมสุดล้ำครับท่านผู้ชม การกำหนดมาตรฐานซ่อมบำรุงโดรนพรร11กำลังจะเป็นต้นแบบในการซ่อมอากาศยานไร้คนขับด้วยตัวเอง ทั้งหน่วยใช้และหน่วยสนับสนุน ไม่ต้องรอส่งซ่อมไกล เสียปุ๊บ ซ่อมปั๊บ รบได้ทันที โดรนทิ้งระเบิดพิฆาต สาธิตการปล่อยลูกระเบิดจากความสูง 50 เมตร แม่นยำเหมือนจับวาง หุ่นยนต์สังหารภาคพื้น หุ่นยนต์ทางยุทธวิธี ติดตั้งอาวุธปืน บังคับจากระยะไกล ลุยไปในที่อันตรายแทนทหาร ลดการสูญเสีย แต่เพิ่มอำนาจการทำลายล้าง เครื่องยิงเชือกระยะไกล เสริมขีดความสามารถในการเคลื่อนที่และกู้ภัยในพื้นที่ทุรกันดาร แถมงานนี้ภาคเอกชนยังตบเท้าสนับสนุนจัดเต็ม ทั้งบริษัท RV Connex มอบโดรน 5 ลำ บริษัทยักษ์มอบพัดลมพกพา 200 ชุด และบริษัทมหานครธนพันธ์มอบกระสุนลูกซองอีก 1,250 นัด นี่คือความร่วมมือระหว่างกองทัพและเอกชนที่แข็งแกร่งที่สุดครับ ท่านผู้ชมครับ ลองคิดดูว่าถ้าทหารไทยเรามีหุ่นยนต์และโดรนแบบนี้ประจำกองพันทั่วประเทศ เราจะประหยัดเลือดเนื้อทหารกล้าไปได้ขนาดไหน นี่คือการปรับตัวที่น่าภาคภูมิใจของทหารไทย ยุค 2026 จริง ๆ ครับ ใครเห็นด้วยว่าทหารไทยต้องก้าวไปให้สุดทางเทคโนโลยีแบบนี้ พิมพ์คอมเมนต์หน่อย แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ส่งต่อความภาคภูมิใจนี้ออกไป และที่สำคัญที่สุด กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง 28HB News ของเราด้วย เราจะก้าวสู่ 100,000 sub ไปพร้อม ๆ กัน เพื่อเป็นกำลังใจให้ทหารไทย และข่าวสารดีๆ แบบนี้ 28HB News ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ